เอาละครับมาต่อกันเลยครับคู่นี้คู่ค้ำของรายการ เรียวไผ่ อ.สนิทพันธ์ครับเจอกับดวงสมพงษ์ ส.ประสบโชค คู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์
เรียวไผ่ครับชื่อจริงว่าวีรพงษ์จาไผ่ปีนี้อายุสิบเก้าครับ มาจากลำพูนนะค่าตัวไฟล่าสุดนี่ได้ไว้
ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับดวงสมพงษ์ครับชื่อจริงว่าพงพันธ์ซื่อรำปีนี้สิบแปดครับบ้านเกิดนี่บุรีรัมย์เลยครับ
ครับ
ค่าตัวไฟล่าสุดเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ
เหนือกับอีสานเจอกันครับวันนี้ เรามาดูครับรูปร่างปกติดวงสมพงษ์เนี่ยได้เปรียบแทบจะทุกคนในเวทอะแต่วันนี้ต้องถือว่ารูปร่างนะครับทางด้านเรียวไผ่เนี่ยมาไม่ได้เสียเปรียบเลย
ก็ใหญ่ด้วยกัน
ครับยาวด้วยครับไม่ธรรมดานะ ทั้งยาวแล้วก็ใหญ่ครับคุณน็อต ดูครับรูปร่างครับโอ้โหดีทีเดียวครับทั้งคู่ ชื่อเล่นก็ชื่อเจ้าชน ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับมวยคนนี้ยัดไส้ครับเข่ายัดไส้
เป็นตระกูลยัดไส้นะสอประสบโชคเนี่ย
นี่ครับ ดูรูปร่างคุณดอสพอๆกันเลยครับ
เรียวไผ่ครับสามไฟหลังนี่ก็มีแพ้คะแนนให้กับโชคสจต้อยแปดริ้วครับแล้วก็มาชนะน็อกแฟนต้าออคุณทรในยกที่สี่ส่วนไฟล่าสุดครับชนะคะแนนนาคาเล็กสิทธิ์น้อยครับที่เวทีมวยราชดำเนิน
ครับ
ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับดวงสมพงษ์สประสบโชคครับสามไฟหลังมีแพ้คะแนนให้กับสิบหมื่นสตะกุดทองแล้วก็มาชนะน็อกเพชรวายุโรงเรียนกีฬาโคราชยกที่สี่ส่วนไฟล่าสุดครับก็แพ้คะแนนให้กับเอกเพชรมกรุงเทพธนบุรีครับที่เวทีมวยราชดำเนิน
ครับ
ก็สามไฟหลังของทั้งคู่เนี่ยชกที่เวทีมวยราชดำเนินด้วย
ครับผม
ถือว่ามีความเคยชินเป็นอย่างดีเลยครับ คู่นี้หลายอย่างนี่ใกล้เคียงกัน อายุแดงนี่สิบเก้าครับส่วนน้ำเงินนี่สิบแปด
ครับ เอาแล้วครับ
รูป
คล้ายๆกันลักษณะทรงมวยคล้ายๆกันด้วยครับ
รูปร่างก็ใกล้เคียง
ใช่แล้วครับคุณดอส
นี่ครับโอ้โหเด้งตีซ้ายครับทางด้านเรียวไผ่ เป็นมวยเหนือนะครับ
ครับ
ก็เป็นคนลำพูนก็ซ้อมอยู่ที่ลำพูนเหมือนกัน ค่ายมวยอสนิทพันธ์ครับ
ครับ
ยัดไส้นี่แหละครับมาแล้วครับ ทางด้านพี่ช่อก็คือแสนเชิงเล็กกิและกิงไก่นี่เคยทำไว้ครับตระกูลตระกูลเขานี่จะเป็นยัดไส้ทุกคน
ครับ ครับ
เคยสร้างตำนานขุนเข่ายัดไส้ไว้ครับ เรียวไผ่พยายามเดินวางแข้งซ้าย นี่ครับตีเข่าซ้าย ถ้าจะแลกเข่ากับทางด้านดวงสมพงษ์ต้องคิดหนักหน่อยครับ
ครับ ต้องแยกออกมาครับ กรรมการไพฑูรย์กบกลางครับเป็นผู้ห้าม ดวงสมพงษ์ ส.ประสบโชควันนี้ มานิ่งเลยครับส.ประสบโชคนักมวยดังๆตอนนี้เยอะนะ
หลายคนเลย
ครับ
ก็มีอย่างสองคมสอประสบโชคนะ
ครับสื่อสองคมศรีสุริยันโยธิน
ครับ
นะครับสุรชัยศรีสุริยันโยธิน
ปัจจุบันก็เป็นแชมป์อยู่ด้วยครับสุรชัย
ครับ
แชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองหรือซูเปอร์แบนตัมเวทของเวทีมวยราชดำเนิน ก็เป็นค่ายมีชื่อของจังหวัดบุรีรัมย์เลย
ครับผม
นักมวยเก่งๆเยอะเลยครับ
เอาละครับตอนนี้ยังดูชั้นดูเชิงยกสามเสียบเข้าไป ดูจังหวะครับดวลเข่ากัน มวยสูงยาวแบบนี้นี่เวลาตีเวลาแทงแล้วมันเห็นชัดคุณน็อต สองยกแล้วดวงสมพงษ์ได้เปรียบสองหนึ่งเลยครับ ได้ลูกจ่าแจ้งครับ
ยกนี้ ครับ เรียวไผ่ก็พยายามเดินเบียดเลยครับ
ครับ
พอรู้ครับว่าตอนนี้สถานการณ์ตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรอง
ต้องแยกออกมาครับกรรมการไพฑูรย์ สับชกต่อครับ
เดินเข้าหาถีบนำครับทางด้านเรียวไผ่ แต่ซ้ายโอ้โหแต่จับได้จับได้ดูครับ จะมาไม่มาครับยาไส้ นี่ครับตีไปก่อน
โอ้โห แม่จะไปนี่ครับยัดเข้าไปแล้วครับ มีโต้มีเถียงครับเรียวไผ่ สู้เข่ากันอยู่ แต่คนนี้นี่ไม่ต้องมองอาวุธอื่นครับ มองกันที่เข่าเลยแหละครับ หมดยกที่สาม โอ้โหสามยกตอนนี้สถานการณ์ไปหกหนึ่งแล้วครับคุณน็อตครับ หกช่วงตัวแล้วครับดวงสมพงษ์ ได้เปรียบเยอะเลยครับตอนนี้
เรียวไผ่นี่ต้องแก้เกมอย่างหนักแล้ว
ครับแม่พอจังหวะปะทะเนี่ยดวงสมพงษ์ก็ได้ลูกจะแจ้งกว่านะโดนแล้วพอเรียวไผ่โดนแล้วมีอาการนะฮะ เอาแล้วต้องเอาคืนแล้วครับ สู้กันต่อ ยกที่สี่
พยายามเดินเร็วขึ้นเลยครับเรียวไผ่นี่ครับ ต้องทำให้เป็นชุดนะครับ
ครับ
โอ้โหแตก ยัดไส้มาของดวงสมพงษ์นี่ครับตัวงอเป็นกุ้งเลยครับดูครับจังหวะการยัดไส้ครับ โอ้โหถือว่าเป็นทีเด็ดเลย เรียวไผ่จะโต้ได้ดีแค่ไหนครับเด้งตีซ้ายไป
แยกออกมาครับเดินต่อครับเรียวไผ่ ถีบนำ ดวงสมพงษ์ก็ยังนิ่งครับรอดักจังหวะโอ้ยโดนแข้งซ้ายเข้าไป
ก็ถือว่าเตะซ้ายได้แรงเหมือนกันครับเรียวไผ่ นี่ครับเตะขวามาดวงสมพงษ์ล็อกยัดไส้ไปโอ้โหทิ่มเต็มพุงเลยครับนี่ครับ
แม่จังหวะยัดอย่างเนี้ยคู่ต่อสู้ออกอาการดูครับเด้งเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหแกยัดแต่ละดอกนี่
ตัวนี่งอตามเข่าเลย มันชัดเจนจริงๆครับ
ครับ
ดูดีๆครับ พยายามจะเดินเด้งตีเหมือนกันครับเรียวไผ่
จังหวะยัดไส้นี่ต้องโก่งตัวเลยนะโก่งตัวแล้วก็กระทุ้งหน่อย
เสริมความแรง
นะมันเป็นเทคนิคครับ
นี่ครับเดินเข้าหาล็อกอีกแล้วครับดวงสมพงษ์ เดี๋ยวรอจังหวะเน้นๆแต่ยังทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการแยกมาก่อน เรียวไผ่ก็ยังเดินครับไม่มีท้อครับคนนี้โอ้โหแต่โดนดักเข่าแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่ เด้งตีขวาไปอีก พยายามจะเสียบแล้วตั้งกำแพงกันไว้ก่อน
นะครับหัวใจยังได้ครับเดินต่อโอ้จะเดินเข้าไปนี่ เข้าทางดวงสมพงษ์ซะแล้วครับตอนนี้ ดันเข้าเชือกไปทำไม่ได้ต้องแยกครับ ดวงสมพงษ์วันนี้ต้องบอกว่าเป็นไฟที่ค่อนข้างจะสบายครับ คู่ต่อสู้เดินหาครับรออย่างเดียว
ไม่ต้องไปไล่ให้เหนื่อย แต่เรียวไผ่ก็เดินจริงๆครับไม่มีถอยครับเตะขวาหลุดไปโอ้โหโดนดักเข่าไป
แต่ต้องชมหัวใจของเรียวไผ่นะ จะเดินนะครับเดินดีจริงๆครับ
หัวจิตหัวใจถือว่าสอบผ่านครับ ไม่กลัวเข่าครับแลกเข่าด้วยครับทางด้านเรียวไผ่เนี่ย แต่จังหวะชัดเจนแล้วก็โอ้โหอาการมวยนะ
ครับ
ดวงสมพงษ์กระดักจังหวะแล้วครับ
เดินต่อครับเข้ายังไงดี อือหือแม่เหมือนประตูมันปิดไว้แล้วแล้วก็ยัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง
เหยียบเตะขวา โอ้โหดอกสุดท้ายครับ
หมดยกที่สี่ โอ้โห อ่าตอนนี้ครับแฟนมวยนั่งเฉยๆแล้ว <laughs> แม่แอร์เย็นฉ่ำเลย
ต้องบอก
ไฟขาดแล้วครับ
ครับ ดวงสมพงษ์นี่วันนี้แกมาแกร่งจริงๆไม่มียุบไม่มีย่นให้เห็น
ครับยกท้ายแล้วครับคุณน็อตครับ
มาดูครับว่าเรียวไผ่จะ ไล่ขึ้นมาได้ไม่ได้ครับ กลับมาปุ๊บก็ล็อกตีเลยครับนี่ครับเสียบซ้ายโอ้โหแต่ดวงสมพงษ์แกเสียบคืนมาแต่ละทีนี่ต้องบอกว่าหนักจริงๆนี่ครับยัดไส้เข้าไปอีก
ครับ
ยัดไส้ไปเนี่ยเรียวไผ่แกตัวงอตลอดครับ เตะซ้ายเตะซ้ายเบิ้ลไป ล็อกล็อก นี่ครับพยายามจะตี แต่จังหวะการตีของเรียวไผ่แกไม่ค่อยมีน้ำหนักอ่ะ ดูว่าตีแล้วไม่ค่อยเจ็บครับ
ครับ
ถีบนำมาก่อนครับเรียวไผ่นี่ครับเตะโอ้โหเตะคู่เลยอ่ะดวงสมพงษ์ครับ
ไม่มีกลัววันนี้ แยกออกมาครับ เดี๋ยวไผ่ยังเดินต่อแล้วสาดแข้งขวา
พยายามจะเด้งตีซ้ายเหมือนกันนี่ครับตีมาสองทีสามที
ไม่ลูกแข็งแรงครับดวงสมพงษ์วันนี้
มองไปที่มุมเลยครับเรียวไผ่ หมดยกสุดท้ายครับ
ก็ไม่น่ามีปัญหาครับวันนี้ดวงสมพงษ์สอประสบโชค มาม้วนเดียวเลย นะเดี๋ยวจบเบรกนี้คู่หน้านะฮะช่วงหน้ายังเหลืออีกสองคู่ คู่รองนะครับเด่นหนองแกเหล็กไหลคู่เอกเพชรทักษิณอาวุธเล็กก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับอ่าคู่นี้ครับสุดท้ายครับดวงสมพงษ์สอประสบโชคชนะคะแนนเรียวไผ่อสดิษพันธ์ไปครับห้าสิบ สี่สิบเจ็ด หนึ่งเสียง สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด สองเสียงครับ นี่ครับชมหน้าผู้ชนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนช่วงหน้าอีกสองคู่นะคุณน็อตนะ
ครับ
พักสักครู่ครับ
กรรมการวันชัยคงศรี ให้ฝ่ายแดงสี่สิบเจ็ดคะแนนฝ่ายน้ำเงินสี่สิบเก้าคะแนน